แมวตอก เสาเข็มผู้ชำนาญการตอก เสาเข็มของกองแกรนดันมีความแม่นยำเหมือนสอดได้เข้ารู เข็มอึด ต่อและกระแทกกับซอมบี้โจมตีทุกทิศทาง
อานุชมึงกลับไปเรียนใหม่เลยนะนุชเว้นวรรคอะไรวะเนี่ยความหมายเปลี่ยนหมดเลย
บ้าฉันได้ภาษาไทยเกรดสี่นะเว้ย
โอ้โห
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle แมวตอก
ไปเลยนุชมึงไปเรียนใหม่เลยนะนุช
สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นแมวตอกห้าตัวเอ้ยมันไม่ได้ตอกห้าตัวนี่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นแมวเซตนีโอตัวแรกเลยคือแมวตอกเสาเข็มตัวนี้มันจะตอกซอมบี้มี skill อึด knockback zombie killer ตี area ตีทั้งหมดตัวที่สองแมวตอกนีโอ
ไอ้นุชไม่ใช่อ่านดีๆ
แมวเครื่องตัดนีโอเป้าหมายคือสีแดง massive damage เสริมแกร่งรอดชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนลด damage ไม่โดน wave ตี area ตอก black hole
โอ้โหนุชแกใหญ่ขนาดตอกแบ็คโฮได้เลยเหรอนุช
ใช่แล้วฉันน่ะตอกได้ทั้งจักรวาลตอกนี่คือหมายถึงแบบตอกเสาเข็มนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตอกเสาเข็มใน black hole โลกเราจะได้แบบไม่โดนดูดมี target คือตัวเหล็กจะมี skill คือตีเฉพาะตัวเหล็กตี critical ได้เงินตีโหมกระหน่ำตีเดี่ยวแมวตอกเลื่อยไฟฟ้า
ไอ้นุชขาดแล้วหรือเปล่านุช
บ้าของฉันน่ะแข็ง
อะไรนุช
เสาที่ฉันเอามาตอกเนี่ยเสาปูนเสาปูนเนี่ยแข็งมากมีเป้าหมายคือเอเลี่ยนมี skill อึด massive damage เจาะ barrier ไม่โดน warp ตีเดียวแมวพวกนี้จะไม่มี talent เซตแมวตอกจะมีห้าตัวบอกเลยเปลืองสล็อตเปลืองโคตรๆไปเลยแมวตัดเออเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าแมวเครื่องตัดเนี่ยมันจะมี skill survive หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมวขุดเจาะก็จะแบบแข็งแกร่งกับตัวสีขาวเจมิตามะมาแล้วก็จะมีแมวเลื่อย massive damage กับเอเลี่ยนแล้วก็แมวตอก knockback ซอมบี้ส่วนแมว black hole เอ๊ะ black hole กับ black hole นี่มันอันเดียวกันเปล่าวะ black hole ที่ผมพูดตอนต้นคลิปเนี่ยผมกำลังคิดถึงหลุมดำนะส่วนแมว black hole นีโอนี่มันเขียนเหมือนกันเปล่าวะมันคือหลุมดำมันเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้อะช่างมันไม่คิดอะไรต่อละไม่นะ แพ้เลยเปลืองสล็อตอะมันห้าตัวเอาแคนแคนออกไปละแมวสลามตามไปด้วยแมวตาจิ้มไปหนึ่งทีโอเคบ้านะ <laughs> แพ้เหรอวะเนี่ยโอเคได้อยู่ใจเย็นๆเว้ยใจเย็นๆไม่ไหวละเฮดิสมานีโอหนึ่งทีประมาณนี้แมวรถตัดไปรัวๆแคทลี่มาเจมิตามามาแมวเลื่อยไปเลยไอ้เดี๋ยวแมวตอกไงไปตอกซอมบี้เร็วขนาดซอมบี้ตายไปแล้วผมก็ยังจะตอกมันอีกจิตใจผมนี่มันทำด้วยอะไรวะเนี่ยแม้แต่คนตายเราก็ไม่เว้นบ้าเหลือเกินไปเลยแมวเลื่อยอย่าตอกฉันเลยฉันเป็นแค่ซอมบี้ เน่าเหม็นขนาดนี้ก็ยังจะตอกอาเฮือฉันน่ะคือคนที่เคารพในความเท่าเทียมไม่ว่าคนตายหรือคนเป็นฉันก็จะตอก ไม่ไหวแล้วเจอมนุษย์อย่างนี้ซอมบี้อย่างเราขอถล่มบ้านมาเลยจากนั้นก็ส่งซากุระมาซากุระจะถึกกับซอมบี้แล้วก็สีดำจางหวานี้ก็ส่งรถนีโอไปรัวๆอัตราการรอดชีวิตคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยตบสีแดงน่ะแรงแน่นอน massive damage นะเออแล้วก็ไปเลยแมวตอกตามไปด้วยแมวเกือบทุกตัว ยกเว้นแมวตักดินตัวนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่เจอเหล็กปล่อยไปมันก็แบบไม่ตีใครอ่ะสังเกตดูเห็นว่าปล่อยไปก็คือเปลืองตังค์ทำไมแพ้อีกวะเนี่ย <laughs> อุตส่าห์จะมารีวิวแบบแมวเซตตอกโดนศัตรูตอกอยู่นั่นแหละไม่ได้ตอกเขาสักทีรอบนี้ใส่เกรเบียลมาด้วยอาจจะพอไหวเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเหมือนว่าจะแพ้เพราะว่าลิงเลลิกเนี่ยแหละมันตบไกลตบแรงเออใช่จริงด้วยว่ะรอบนี้เหมือนว่าจะยืนไหวอยู่นะรู้สึกเหมือนว่าตัวแบกจริงๆเนี่ยจะเป็นซากุระเกเบียลแล้วก็แคทลี่ส่วนแมวตอกเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> ใส่มาให้เขาสรรเสริญไปงั้นแหละอ้อแมวดึงๆด้วยเพราะว่าสล็อตมันเหลือน้อยก็เลยแบบใช้พี่แมว normal ไม่ได้เว้ยก็เลยใช้แมวดึงๆเนี่ยแหละจะได้แบบชนได้สองชีวิตละบ้านะรอบนี้ชนะเสยเกรเบียลนี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินเดี๋ยวนะจำไม่ได้รถตอกอันไหนมันตบสีดำเนี่ยไม่มีไม่มีบ้านะ งั้นก็ใช้รถตัดนีโอแล้วกันผมต้องยอมตัดใจไม่ใส่แคนแคนมาเพราะว่าแคนแคนมันตีเดี่ยวและทีมผมมีแต่รถตอกผมก็กลัวว่า damage เนี่ยมันจะไม่พอนีโอหนึ่งรอบไปเลยรถตอกโอเคแล้วก็มาเลยโคนอสเทพีซิลิอุสประมาณนี้ไปเลยทุกตัวของฉันยกเว้นแมวแบ็คโคโอเคไหวเหรอ <laughs> ทรงนี้รู้เลยไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โหยากกว่าใช้แมวล่างหนึ่งห้าตัวอีกอาหารแมวมีห้าร้อยยี่สิบขึ้นเชฟนีโอหนึ่งรอบเจมิตามะโอเคไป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 ต้องชนะชนะเท่านั้นที่เอาเทพีซิลิอุสกับโคนอสมาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเนี่ยจะไม่โดนหยุดเวลาเว้ยไม่ไหวอะแพ้เปลี่ยนทีมเลยผมใส่แม็กใส่ sniper ใส่ ซี พี ยู มาบอกเลยทรงนี้แตกอย่างแน่นอนตอนนี้มีการเงิน หมื่นหกพัน ไว้พอใส่แคทลี่มาเท่านั้นแหละชีวิตเปลี่ยนจากแพ้มากกลายเป็นแพ้น้อยสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีคืนเทพถ้าเคลียร์หัวสีแดงได้ก็คือชนะแล้วเร็วๆครับเจ๊เร็วกว่านี้เจ๊ไอแมวรถตัดแกชนะสีแดงไม่ใช่เหรอเออชนะสิชนะสิชนะสินีโอหนึ่งรอบเรียบร้อยเกียร์ปีศาจสีแดงไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ปลาหลอดไฟบอกเลยเชมิตามะน่ะไม่โดน slow แต่ว่าเจ๊น่ะแพ้ตัวสีขาวโดนแค่แสงไฟจางๆเจ๊ก็ถึงกับกระเด็นแล้วเหรอเนี่ยเจ๊เจ๊ครับเจ๊ เจ๊ดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเจ๊ดีหมดเอ้ยไม่ใช่จังหวะนี้ก็เริ่มดันศัตรูไปถึงหน้าบ้านแล้วไอ้ปลาหลอดไฟแม่งก็ฟีดรัวๆเชื่อในแมวตอกศรัทธาในการตอกเอ้ยพวกเราน่ะจะตอกไปด้วยกันเอ้ยพวกเราน่ะจะตอกบ้านมันให้ย่อยยับและเรียบร้อยชนะโอ้ศัตรูมาเร็วเร็วจัดจัดไปเลยแมวรถตัดแล้วก็ไปเลยแมวทุกตัวของฉันน่าจะได้อยู่มั้งนะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกำจัดผีเสื้อก่อนแล้วเคลียร์ผีเสื้อเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วกว่านี้บายบันบันมาเสยเลยไม่ไหววะแมวรถตัดกระจอกเอ้ไม่ดิคือปกติใครเขาบ้าเขาบอใส่แมวรถตัดห้าตัวในทีมทีนี้เดี๋ยวจะลองใช้แมวรถตัดเนี่ยสู้กับพระเจ้าดูตอนแรกว่าจะแบบใช้อาหารแมวซะหน่อยแต่ลืมไปถ้าสู้กับพระเจ้าเนี่ยมันจะเรียกใช้พรแห่งพระเจ้าไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรลองดูว่าจะไหวไหมแมวรถตัดห้าตัวทำไมพระเจ้ามันกระจอกขนาดนี้วะเนี่ยอุ้ยดูแมวรถตัดดิคือวิ่งมาเร็วมากส่วนแมวตอกเนี่ยมันช้าเออตอกช้าๆดีอยู่แล้วส่วนแมวเลื่อยก็เร็วกว่าแมวรถตอกส่วนแมวตัดโอ้โหดูพุ่งมาอย่างไวส่วนแมวขุดก็ช้าอยู่แต่ว่าน่าจะชนะละมีแมวสักตัวหนึ่งที่มันจะไม่โดนวาร์ปซึ่งผมไม่รู้ว่าคือแมวตัวไหนและในจังหวะนี้ปล่อยแค่แมวรถตอกก็น่าจะชนะแล้วมั้งเนี่ยจริงๆแก๊งแมวรถตอกนี่คือได้อยู่นะปานปานได้ไรโนตได้ตายแล้วเกิดใหม่เคลียร์ช้างอย่างไว damage มันน้อยหรือไงวะเนี่ยพระเจ้าไม่ตายสักที อ้าวเรียบร้อยแมวรถตัดอย่างเถื่อนเอาเป็นแมวรถตัดลัวๆแล้วกันมาดูซิว่ารถตัดลัวๆเนี่ยจะสามารถเอาชนะบาฮามุดได้หรือเปล่าบาฮามุดออกมาเรียบร้อยนะแต่ว่าแมวรถตัดลัวๆของผมนั้นก็ไปรัวๆครับผมจังหวะนี้บาฮามุดบอกสบายมากขอตบรัวๆไปเลยแล้วกันส่วนแมวรถตัดฝั่งผมนั้นบอกเลยเหมือนว่าจะไม่ชนะนะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่นะไม่ใช่มันต้องไม่ใช่อย่างนี้แซ่ไม่ไม่ แมวรถตัดเก่งกับสีแดงไม่ไหวว่าต้องใช้แมวเลื่อยถึกกับเอเลี่ยนแล้วก็ตี massive damage ปล่อยเลื่อยไปรัวๆทุกคนว่าระหว่างแก๊งแมวเลื่อยกับบาฮามุดใครจะชนะซึ่งแมวเลื่อยนั้นราคา หนึ่งพันสองร้อย บอกเลยแพงมากและจังหวะนี้เหมือนว่าบาฮามุดจะดันไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่นะไม่อดทนไว้เจ้าแมวเลื่อยฉันมั่นใจในตัวแกได้อยู่เอาจริงดิเฮปโปโอ้โหแม่งเอ้ยแมวเลื่อยแม่งเถื่อนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาฮามุด knockback แล้วเฮ้ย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 มีลุ้นมีลุ้นเอาแหละสำหรับใครที่ติดด่านบาฮามุดเนี่ย สามารถใช้แมวเลื่อยได้เว้ยชนะด้วยมันจะมีด่านหนึ่งที่ค้างคาใจผมอยู่นั่นก็คือด่านบอสซอมบี้กว่าผมจะชนะด่านนี้ได้เนี่ยคือนานมากตอนนี้ผมเกิดสงสัยขึ้นมาว่าพอผมมีรถแบ็คโฮแล้วเนี่ยจะเคลียร์ตัวเหล็กได้เร็วขึ้นหรือเปล่าซึ่งก็คงจะต้องบอกว่าไม่เหมือนว่าจะไม่ได้คีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกากว่ะกากมากงับดิน่ามันไม่ได้ตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ซิเอาใหม่ ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งหนึ่งเจ้ารถแบ็คโฮไม่ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าคีแล้ว ถ้า critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจจะดีสำหรับตัวนี้จะแค่ตีเซิร์กตีคิตีเดี่ยวได้ตังค์แล้วราคาพันห้าร้อยบ้าหรือเปล่า ปล่อยมาตัวเดียวนี่คือแพงมาก แล้วก็ไม่ได้ตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาดูซิว่าใครวิ่งเร็วที่สุดแมวก้อนหินปะ อ่าก้อนหินก็ประมาณนี้ แมวรถไฟ แมวรถตัดปึ๊บ เหมือนว่ารถไฟจะแรงกว่ารถตัด ซุปเปอร์เหมียวก็ประมาณนี้ แมวกระดองก็ประมาณนี้ แมวกระดองช้าอยู่นะ ส่วนแมวรถไฟน่าจะเร็วสุด ฟิตแมนก็เร็ว ไอตัวที่ใส่มาเนี่ยเร็วหมด แต่ว่าตัวที่เร็วสุดเนี่ยน่าจะเป็นแมวรถไฟเว้ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม